ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบห้า ปี บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือปตท.ยังคงมุ่งมั่นรักษาความมั่นคงด้านพลังงาน พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยแนวคิดที่ว่าความมั่นคงทางด้านพลังงานต้องเติบโตควบคู่ไปกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทย โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม โดยกลุ่มปตท.จึงได้เกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็ง โดยการนำเอานวัตกรรมองค์ความรู้ ความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเข้าไปพัฒนาชุมชนเครือข่ายใน สาม ด้าน คือ Smart Farming Smart Marketing และ Community Based Tourism โดยปัจจุบันโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มได้สำเร็จผลแล้ว ทำให้พี่น้องเกษตรกรยิ้มได้อีกครั้ง มีผลผลิตที่มากขึ้น รู้จักการใช้เทคโนโลยีเข้ามาลดรายจ่าย และสามารถมองหาช่องทางการจัดจำหน่ายได้มากขึ้น มีรายได้อย่างยั่งยืน ปตท.จึงขอเดินหน้าโครงการชุมชนเข้มแข็งเพื่อต่อยอดความสำเร็จ หากชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจของประเทศก็จะมั่นคงต่อไป